แหละค่ะแข้งขาหนาเกือบหักแหละท่านแล
อดีตเป็นนักเลงหรืออะไร หรือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
ไม่ใช่ท่านเอ๋ยเป็นพ่อลูกกันเลยนั่นแหละหนาเห็นข้าไม่ถูกใจกันแหละคราตัดสินใจหนาอารมณ์วูบเดียวแล
อ๋อเนื้อ
เพราะความโมโหท่านเอ๋ยนางคนนี้เป็นพ่อเลยนั่นแหละหนาทุบตีลูกนั่นแหละครานี่แหละหนาเห็นเป็นเช่นนั้นเอ๋ย
อ๋อเป็นพ่อที่ใช้แต่อารมณ์และก็ใช้แต่ความรุนแรง
ค่ะ ก็จะมาบวช
รังแกลูก
<chuckles>
ชาตินี้ก็เป็นด้วยใช่ไหม
ไม่ค่ะ ชาตินี้ไม่
ชาตินี้ไม่เป็นไม่ตีลูก
จ้ะ ไม่เคยนะ
ไม่ใช้อารมณ์กับลูกแล้ว
ตอนเด็ก ก็มีมั่งนิดนิดหน่อยตอนเด็กมี
และอารมณ์ซึมเศร้าก็เกิดจากเด็ก ลูกที่ถูกทำร้ายจนขาดสติซึมเศร้าเนี่ยนี่ลูกเธออันนี้อดีตชาติเธอเป็นพ่อที่ใช้แต่อารมณ์มีกำลังเด็กน้อยไม่รู้เนื้อรู้ตัว ผิดบ้างถูกบ้างเธอก็ เรียกว่าใช้ ระบายอารมณ์เป็นที่ตั้ง เด็กก็เลย มีอาการทั้งร่างกายและจิตใจด้วย เนี่ยพวกพ่อแม่ทั้งหลาย ที่ละบายอารมณ์ต่อลูก
พ่อขอโทษด้วยลูก พ่อขอโทษ พ่อผิดไปแล้ว
เด็กน้อยเอ๋ย
ขอโทษจริงๆ ขอโทษ
บัดนี้
ขอโทษ ขอโทษ
หมดเวรหมดกรรมแล้ว
สาธุขอโทษขอโทษ
ขอให้หายเจ็บหายปวด เขามา ขอให้เธอหมดเวรหมดกรรม
เดี๋ยวจะทำสังฆทานให้ สร้างพระให้ ถวายพระไตรให้ สั่งไว้แล้ว เดี๋ยวจะทำให้
อันนี้เป็นลูกอดีตชาติ
ค่ะ
ไม่ใช่เด็กที่ตายในชาตินี้ เมื่อชาติก่อนเธอเป็นผู้ชาย
จ้ะ
แล้วก็ตีลูกแบบเอาเป็นเอาตายตีระบาย ตีแบบว่า ตีแบบสะใจ ลูกผิดไม่ผิดไม่รู้ ทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่มีความเป็นพ่อเลย อันนี้ก็เรื่องอดีต
จ้ะ
ไม่มีใครจะมายืนยันได้
จ้ะ
แต่ว่าดวงวิญญาณท่านเทวดาก็บอกไว้ไง ว่าที่เธอเป็นโรคซึมเศร้า มันก็อาการเหมือนเด็กที่แบบว่าเหมือนเด็กถูกทำร้ายอ่ะ
จ้ะ
ทำร้ายร่างกายและจิตใจ
จ้ะ
ที่เธอเจ็บปวดขา ก็เหมือนที่เธอตีเขา ในชาติก่อน ใช่ไหมเด็กน้อย
ครับ
แล้วเธอทำผิดหรือเปล่าเขาถึงตีเธอ หรือเขาตีเป็นการระบายอารมณ์
ก็ไปเขาโกรธ
เขาโกรธ แล้วใครทำผิดเขาถึงโกรธ
หนูไม่ได้ผิดเขาบอกหนูว่า อย่าปีนต้นไม้
อ๋อเธอสนใช่ไหม
ไม่ หนูจะไปเก็บผลไม้ให้พ่อ
อ๋อ
หนูอยากทำความดีให้พ่อ
ตั้งใจเป็นเด็กดีช่วยเหลือพ่อแม่ กลับกลายเป็นว่าไม่ถูก พ่อไม่รักพ่อไม่เข้าใจ
พ่อขอโทษพ่อขอโทษ
พ่อเห็นว่าโซนดื้อด้านเลย
ผิดแล้ว
คุยกับปู่ก็บอกว่าให้บำเพ็ญไปแล้วก็เนี่ยพิจารณา
หนูไม่สน
แต่พ่อคิดใช่ไหม
ไป ไปไม่บำเพ็ญ
พ่อคิดเองเออเอง เลยตีเธอก็เลยเจ็บตัวเจ็บใจใช่ไหม
ต้องถาม เขาไม่ได้บอกพญานาคไม่ได้บอก
ก็เลยเป็นเด็กซึมเศร้า เธอก็ซึมเศร้าใช่ไหม
จ้า
เศร้าโดยไม่มีเหตุผลใช่ไหมอะไร
จ้า
เมื่อกี้เขา พญานาคครับสองตัวครับสองตนนั่นนะครับเขาไม่ได้บอกกำหนดว่าต้องทำให้เขากี่วัน องค์ปู่บอกว่าให้บำเพ็ญให้พิจารณาไป
ไปเลยเป็นแม่ชีก็บำเพ็ญในทุกวันนั่นแหละ จนบรรลุธรรมนั่นแหละ
แล้วอยากจะทำตรวจน้ำให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายทำได้ด้วยได้ไหม
ทำได้หมดทั้งชีวิตนั่นแหละ อ้าว เด็กที่บางทีก็รักพ่อรักแม่แต่พ่อแม่มันไม่รักลูก มันเอาแต่อารมณ์มัน
ใช่ หลวงตา
ใช่ไหม
ครับ ผมรักพ่อ แต่พ่อไม่
เด็กรักพ่อแต่พ่อไม่รู้เรื่องเห็นรำคาญ
พ่อเอาไม้ไผ่เป็นด้ามใหญ่
เอาท่อนไม้ไผ่ตีครับ
อ๋อเหรอ พ่อเมาเปล่าวะ
ครับ
อ๋อ
เมา
ไอ้พวกพ่อเมาเนี่ยส่วนใหญ่ระบายกับลูก เมามาอะไรก็หน่อยก็ผิดแล้วใช่ไหม
ครับ ด่าแต่หนูหลวงตา
ด่าอยู่คนเดียว เหมือนไอ้พวกกินเหล้าเมาแล้วก็ด่าลูกด่าเมียทุบตีลูกเมียตามนี้ ใจเย็นๆใจเย็น เธอก็เลย ส่งอาการให้เขาใช่ไหม
ครับ
เจ็บปวด
ผมบอกว่า ไม่เป็นไรผมทำความดีแต่พ่อไม่รักผมก็จะให้พ่อเจ็บอย่างนี้ไปทุกชาติเลย
อย่าพึ่งเด้อย่าพึ่งเด้ อย่าพึ่งไปแก้แค้น
ขอโทษขอโทษ
อันนี้พ่อมันสำนึกแล้วไงกลายเป็นหญิงรับกรรมแล้วไง
สมน้ำหน้าพ่อ
จะฆ่าพ่อ
สมน้ำหน้า
สมน้ำหน้า
อ๋อสมน้ำหน้าที่มันเป็นหญิงใช่ไหม
ครับ
ดีแล้ว ไอ้พวกไปทรมานเขาด้วยกำลังและก็ด้วย อะไรวะ ด้วยอำนาจด้วยความเป็นเพศผู้ชาย ตายไปรังแกเขาก็กลายเป็นหญิงเลยอ่อนแอเลยงานนี้ แล้วเธอก็ตามเขาอยู่ใช่ไหม ปวดแข้งปวดขาปวดตัวซึมเศร้า
จ้า
เป็นหมดเลยใช่ไหม
จ้า แล้วหนูก็อยู่คนเดียวเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่
แฟนเสียไป3 ปีแล้ว ลูกมีลูกคนเดียวลูกเขาก็แยกบ้านไปหนูก็อยู่คนเดียว
สมน้ำหน้า
สมหน้าเหรอ
ก็หนูอธิษฐานไว้
ให้มันต้องผิดหวัง
อาภัพผิดหวังเหมือนหนู
คือขออย่าให้มีใครรักเขาอย่างนั้นเหรอ ให้เข้าใจผิดตลอดเวลา
ให้อาภัพเหมือนเด็ก
ลงไม้ลงมือบ้างหรือเปล่าชาตินี้
ชาตินี้ไม่มีนิดๆหน่อยๆตอนเด็กๆอ่ะ
เหรอ
ตอนนี้นิดๆหน่อยๆ
เป็นว่าอย่าไปอาฆาตพยาบาทถอนคำสาปแช่งเขาจะบวชให้แล้วเด็กน้อยชื่ออะไรลูก
จ้า จ้า
ชื่อเกียรติครับ
ชื่อเกียรติค่ะ
เขียด
เกียรติเกียรติ
เกียรติยศ
เกียรติเฉยๆครับ
โอเค ลูกเกียรติเอ๋ยบัดนี้ แม่พ่อในอดีตได้กลายเป็นหญิงแล้ว ด้วยกรรมที่เขาทำไว้ แล้วก็มาเจ็บป่วยอีก แล้วก็มาซึมเศร้าอีก ชีวิตก็ทุกข์ทรมานแล้ว ก็เอาเป็นว่ายกโทษอโหสิกรรมให้เขาเขาจะขอชดใช้ให้เขาบวชให้กี่วัน
ที่บวชมาแล้วหนูก็ยกให้หมด หนูยกให้หมด
พ่อต้องบวชให้เกียรติอ่ะ50 วันหลวงตา
ไหวเปล่า ตายแน่
พ่อต้องชดใช้ให้เกียรติ
ตอนนี้ก็อยู่คนเดียวครับ
ฮะ
อ่ะ
ตอนนี้แม่เขาก็อยู่คนเดียวอยู่แล้ว
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวอยู่แล้ว
จ้า
คนเดียวก็บวชไปเด้
อยู่คนเดียวแต่บ้านต้อง
อยู่ถึงไหนจังหวัดอะไร
สมุทรปราการนะ
อยู่สมุทรปราการครับ
สมุทร
สมุทรปราการก็นี่แหละบวชให้ลูกในอดีตที่เธอไปทุบไปตีเขาไว้ทำให้เขาเป็นเด็กซึมเศร้า ทำให้เขาเป็นเด็กมีปัญหา อุตส่าห์รักพ่อใช่ไหม
ครับ
พ่อกลับไม่เข้าใจ
ครับ
แล้ว
กลับ มาทำร้าย
ครับ
เอาเป็นว่า เสียใจเจ็บใจด้วยก็เลยซึมเศร้า แล้วก็เจ็บตัวด้วยก็เลยเจ็บที่เธอไง
จ้า แล้วที่บวชไปเก่ารวมด้วยได้ไหม
ไม่เกี่ยวนะหลวงตา
ไอ้ลูกอดีตชาตินี่ไม่ใช่ลูกชาตินี้ คนละบัญชี ใช่เปล่า
ไม่ใช่ที่หนูบวชมาเนี่ย
ที่บวชมา10 วันนะคะรวมด้วยได้ไหม
ที่
ไม่ได้
จ่ายล่วงหน้าไปแล้ว
ไม่เกี่ยวเพราะเขากวดน้ำให้คนอื่นไปหมดแล้วหลวงตา
ไม่ได้
อ๋อเหรอ
อ๋อไม่ได้ให้เกียรติอ่ะ
โอเคโอเค เป็นว่าบุญเธอก็ได้อยู่แล้วไม่เป็นไร
จ้าจ้าจ้า
อธิษฐานได้แต่ขอ50 วันเต็มแล้วกันใช่ไหม
ครับ
นี่กี่วัน
50ครับ
50ขอเต็ม
ครับ
ที่จ่ายไปแล้วก็เป็นโบนัสไป
ครับ
ยังรับได้อยู่
ครับ
ขออโหสิกรรมให้ ทุกชาติทุกชาตินะคะ
พ่อรู้สึกผิดหรือยังอ่ะ
รู้สึกค่ะขอโทษ
มาตีเกียรติอ่ะพ่อทำร้ายเกียรติอ่ะ
ขอโทษพ่อขอโทษ
พ่อมันเมา อย่าไปกินเหล้านะเข้าใจเปล่า
เกียรติไม่กินเหล้า
ไอ้พวกกินเหล้าเนี่ยชอบทุบตีลูกเมีย
เกียรติกินแต่กล้วย
นั่นแหละ
กินแต่กล้วย
กินกล้วย ไปซื้อกล้วยมาหนึ่งหวี เป็นเด็กดีกินกล้วยแต่ ไปปีนต้นอะไร
เก็บไปเก็บมะม่วง
ไปซื้อมะม่วงมาด้วย
พ่อเมาเอาของเปรี้ยวให้กินนะ
อ๋อกับแก้ม
แต่พ่อกลับขี้เกียจอะ เกลียดพ่อ
ดีแล้วดีแล้วอย่าไปเกลียดมันเลยตอนนี้มันเป็นผู้หญิงแล้วไง มันก็มาบวชแล้วไง
เดี๋ยวจะทำสังฆทานให้นะ
สำนึกผิดแล้ว
สร้างพระให้ด้วย ถวายพระไตรให้ด้วย
ทำบุญอะไรก็อยากทำอะไรให้เขาทำไปเลย
จ้าอโหสิให้พ่อนะ
ตามนี้ เอาโหสิกรรมเข้าไป
จ้า
เดี๋ยวไม่ต้องมีเวรเป็นกรรมอีก
จ้า อโหสิกันชาตินี้
ค่อยอธิษฐานให้ไปเจอพ่อดีๆ
จ้า
พ่อมีธรรมะ พ่อไม่ขี้เหล้าเมายา
ได้หลวงตา
พ่อไม่ผิดศีลผิดธรรมไม่เล่นการพนันไม่ฆ่าสัตว์ ตามนี้ พ่อไม่ขี้ด่าขี้บ่น
จ้า
ตามนี้
เอาอะไรบ้างพ่อเขากินอะไรบ้าง
อโหสิ
ไปจัดมา
เอาอะไร
มีกำลัง จัดให้เต็มที่ลูกรักตามนี้
สังฆทานพระอะไรเนอะ
สังฆทาน
ก็แล้วแต่แม่อันนั้นน่ะแล้ว
อันนี้
เอาแบบชุดใหญ่
ชุดใหญ่จ้า
ชุดใหญ่ไฟกระพริบสับ
จัดไว้แล้วหนูสั่งแล้ว
ไปแล้วโอเค
จ้า
นี่เขาก็จริงใจแล้ว
พวกข้าวพวกอะไรแม่จะให้เขากินอะไรดีๆแม่ก็ให้เขาไป
โอเคยัง
ครับ
ตั้งใจบวชนะ50 วันอย่าไปทำให้เขาเจ็บ
จ้าจ้า จ้า
ครับ
bye bye ไปได้
จ้า
ครับหลวงตา
bye bye
หลวงตาก่อนนะ
ฮะ
ได้หลวง
หืม
สาธุ โมทนาด้วย
แล้วปล่อยสัตว์ไหมอะครับเกียรติอะ
ปล่อยทุกอย่างไงอย่างดีไง
อ๋อ อย่างดี
คิดเองคิดให้ลูกบ้างเข้าใจเปล่า
จ้าจ้า